แต่ย้อนมันล่มออกไป
เหมือนมานั่งเล่น
อืม เออต้องชวนมินน้อยมาเล่นด้วยเนาะ
นะชวนมันเล่นมันเล่นอะไรได้แน่นอนนะ
มามันก็สิมาควัดซอยเฮาตัว
อุ้ยอันนี้มันบาด
อ๋อ
ขนาดเรายังโดนจน
ระวังเหมือนกัน คม
เนี่ย
แค่ที่เขากดหินร้อย
ความคิดเห็น
ดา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 
ความเกิดผู้ใดเมื่อกี้เนี่ย
ดาดา
ก็ได้บอกให้พี่มาช่วยมาช่วยพี่ดอก
เฮ้ยถ้าบอกมินมินน้อยนี่ไหวปันยังแล้วนี่
มันไม่ไหวแล้ว
เลยอยากชวนมินน้อย
แต่แต่ห้องช่วยด้วยหน่อยมากได้ เจ้าแพ้มือไม่ว่าเลย
แต่ว่าขายไอศครีม
กดแข้งซ้ายแข้งขวา
ว่าขายไอศครีมโลดนะ
มาผ้าสามรอบลงมา
ไอศครีมเต็มอยู่
เราเรียนบอสามร้อยกิโลกรัม
ไม่เห็น
หลังหนูก็ไม่เจ็บก้นหนูก็ไม่เจ็บล้มนิดเดียว ตายจ้าตาสิหายแล้ว โดนคนเก่งเลย
ปัดคนละเครื่องภาษาเจ้าเอาเครื่องตัด
เดี๋ยวผมเสาะก่อนมันต้องเสาะ
ขันมันมานี่มันก็จะให้หนูช่วยไหมคะหรือไง
มามา เอาไม่ลุก เอาไม้มายันอะไรมา เอาไม้ยันมา
เอาไปคอยสิเสาะ
คน
เดี๋ยวเสาะก่อน
ก็จะมาหยอกกันบอกกันไปซื้อกระโปรงมาจนปังยางคนไปคนมา
ไปว่าสิว่าอยู่ป้าคือใจสุดงามแล้ว
ยางมันโซ่อยู่หรอกบ่บอกสักคำ
ไปฟังคุณ
ปาดหัวลง
เอาแบนมาใส่หน่อยยี่สิบเส้นหน่อย
ใส่ชุดมากกาไว้หัวหยอกก้มหน้าก้มตาอยู่
ให้ซ้
เยอะอยู่บ่
โอ้
ลุก
เอาเอากระโปรงหุ้มไปหน่อยคือว่า
ำลุกเนาะลุงเสือว่ะ
เราไปเรามาที่นั่งกับพนักงานยืนในเบื้องเต็มตัวนะ
งามชมแม่งามงาม
ยืนย่องกับว่าถูกหัวแล้วเนาะ
ฮะ
ยี่สิบเส้นก็ บอกที่มายี่สิบเส้น เออยี่สิบห้าเส้น
โอ้ยยี่สิบโอเคแล้ว
ยันน้ำใส่กับพ่อม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ
เวลาปูลงมันจะดึงออก
กำลังเข้าแบบคานนะคะ
เอายี่สิบเส้นถามก่อนยี่สิบเส้นหรือยี่สิบห้า
เออดาด้ามาแล้ว
แต่ยี่สิบเส้นมันมีน้อยเดียว
วัดอย่างเดียว
ดาเราพูดแล้วไม่ได้เลยมันแมวจะมาไป
ยี่สิบ
แมวเจ้าน่ะบ่ไม่แต่กลัวแกงเลย
เอาที่เห็นเขาก็รอดเลย
แมคโครแมคโคร
เอาแง่เลยก็ได้
มีบุญหายแล้วมีบุญน่ะฟัดเก่งเด้อ
ก็ยากมุ่นเล็กอยู่
คุณอ่ะออกคางแล้ว เท่าไรหาม เส้นน่ะ
ฝั่งละสองฝั่งละสองเส้นครึ่ง
แหละ โอ้เพียงใหญ่บาดใบ รถที่แท็กสามคันเลย
มัน มันจะเปลืองปูนเนาะ
โอ้ยปูนนะ
ไม่ใช่หลานเปลือง
ปูนปูนเป็นแค่
ประกอบที่สิประหยัดลง
เจ็ดสิบห้า
ว่าล่ะ
ประหยัดไปได้เลยมันตามแบบได้นี่นะ
อืม
ตามแบบวิศวกรนี่เห็นได้นี่นะ
เอา
มันจะเฝ้าลงทีเดียวไหมลูกพี่ มันก็ยันมันใส่ไปเลยแล้วจะใส่หลายจะใส่เต็มไปนี่แม่ เอาลงครึ่งหนึ่งซะก่อนลูกพี่ เราต้องยันแบบทั้งเครื่องอีกพร้อม เดี๋ยวลงทีเดียวมันลูกพี่มัน ก็หุบเข่าแล้วมันตั้งแต่ตัดแบบไปอยู่
เก่งหรอกก็ได้อยู่แบบ ตีลงตะปูอีก
น้ำใช่ไหม
มันเป็นนอก
เอาบนว่างล่างมันก็ยันไว้ เวลาเราเทปูนเราค่อยเอาออกเหล็กไม้นี่แต่ว่าตัดไม้กลมเนี่ยไม่ได้หลายมันอื่นนะ
ว้ายมันบ่ได้มีไม้กลมเด้อ
เอามาอยู่ข้าน่ะล่ะไม่ทำด้ามเสียมด้ามด้ามนี่นี่ทำนี่ ตัดมาแล้ว
บ่มีดอกไม้มีแต่ไม้เปลือกไม้ตัดตัดสีแล้ว
บ่กลมบ่กลมก็ได้เบ้อ
เอาไม้ไผ่ซื้อ
ซื้อก็ได้ซื้อเอาก็ได้เลือกไม้ไผ่ก็ได้
ไม้ไผ่ บ่ไม้ไผ่อยู่หั่น ไม้ไผ่เลี้ยง นี่นะตอกแล้วเก็บก็ได้
อยากที่อะไร
เอาใส่
อยากที่
ไปเพิ่ม
ใครอยากที่อะไร
ไปยัง
ตัวนี้คือประกวดมาคือ
อยากที่กำลังหาข้าวมาให้ลุง
เนาะ อย่างนั้นคือประกวดมาสูบเล็ก
เอาจูดูว่าดู
ประตูแล้วเนาะ ประตูก็ดึงหากระดานมาอุดอีก
เอาก็เอาตัวนี้ดิตัวสั่นมันแพ้ตัวนี้
ตัวนี้มันก็ได้ดอก
เอาตัวนี้มาดันนี่ดิเวลาเราเจาะนี่ดิ
นะ เล็กตัวมัน เอาเล็ก
กับปลายไม่อัดตัวนี้มาดันตัวนี้ดิ
งานที่เขาจะเอาไป
เออก็มีค่าก็มีสองแบบก็จะตั้งตัวนี้ก่อนแล้วก็เจาะไม่อัดใส่ฟังนี่มันแบบตัวนี้ก็ยันตัวนี้ไว้ดิอันนี้รับแค่จะต่อความได้ตัวมันต่อ
ตกลงต้องใช้ถุงมือ ไม่ได้
เกี่ยวนี่ได้ปะ
ใช้ฝีมือไม่ได้
แบบตัว
ลุง ดาดาเอาจริงแล้วนะ อืมมาปากมาเบ้าเลยเราเอาอลีเลย เมื่อกี้เราหนีไปอยู่จ้ะ
เบิ่งมัน กรรมกรกับวิศวะเถียงกัน
แน่มาอีกแล้วตู้อันนี้เศร้าว่าว
เมื่อกี้พูดไปรีไปรีอยู่ศาลา
ไม่เมื่อกี้
เนี่ยน่ะ
แม่โอ้มีแล้ว
ดาด้าไปลี้ภัย
ไปรีพายอยู่ที่ศาลาที่ด้านเศรษฐี
โทรศัพท์ดังกับหากับบัดอีอันอันนิ้วเนาะหากับ ปะดาปะดาอยู่กับมิดอุ่นตีน
คอยว่าอยากรับสายดอกรับยำใดโอนเงินให้นายเบ๊ะว่ะ
ย่านเลยคำเสียงโทรศัพท์ดัง
ลงทุนเดียวนี่แหละก็ พอแตะก่อนไปแล้วนะครับมาตอกติดกับพี่เจ้าวาทั้งเรื่องเนี่ย คือตะปูสองจอยหรือปูสองบอก
ผู้สองหน่อยๆแล้วผู้สองตัว
เออตะปูสองหน่อยตอกตัวอีกทีนึงเขาใส่แบบเป็นไม้น้อยที่จะว่าคำเรื่องนะตอกตัวตุ้มไรนะ
มาใส่ถุงมือบ่ได้แล้วเล็บเหียนเบิดแล้ว
เฮียนก็เฮียนแล้วเอ็ดจะได้สะ
นี่กับอันนี้ความอันลวดแล้วปากนี่
เดี๋ยวมันแน่นหนาแล้วทั้งนอก
อืม
ได้
ลวดปาก
แน่นโอ้ดิน
ตอนนี้คุณช้างก็มา
นี่ลวด
กำลังมหาศาล
ถึงที่วังปู่แล้วนะคะตอน
ครับ
ว่า
นี้ก็เตรียมที่จะใส่แบบนะคะแล้วก็ช่วย
รักเล็กเล็กเล็กนี่เสือจะเป็นนะ เล็กเขาตอกหลายซื้อมันเขาไม่ได้ใส่ดินดันเลยเขาใส่เขากว้างไปแล้วเขาดินดันไว้
กัน เขาเรียกว่า เข้าแบบกันนะคะเพื่อที่จะ ปูนเทปูนเนาะ คานนะคะเอาใหม่ฝากติดตามชมคลิปนะคะและชมดีค่ะ
มันจะล่มมันจะบ่เกินไปนะ ประมาณนี้ละให้ไล่ไปเรื่อยๆมันก็ต่อพุ่นเหมือน
อย่าง อย่างน้อยก็ฝากชมคลิปประมาณสักห้านาทีหรือหกนาทีนะคะ
บ่เบิ่งดอก
เบิ่งให้จักหาหน้าที่แน่
เขียนไปด้วยกันบ่เบิ่ง
เสียมา
เจ็ดแปดนาทีเดี๋ยวจะไปบ่เบิ่งดอก
ภาษาตัดเป็นไหมอ่ะ บอกมา
โอ้ยหักกระทายเมื่อกี้นี้
เอา
ภาษาไทยออกไหม
อ๋อภาษาไม่ได้ถ่ายบอกก่อนหน้านี้
บอ
เอาไหม
ตอนที่ระเบิดลงนะนะ
บอ
เริ่มใหม่
ท่านได้ทายจะคลิปอยู่
เออเออ
เอา
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ทีนี้ทีหน่อย